เบ็ดโฟม สามสิบ สามสิบโฟมสามสิบดวง รุ่นน้ำกันครับชุดนี้สิใส่เงี้ยขี้เดียน ผู้เดียวก็จังสี่แล้วกุกกุกกุกกัว อ๋อถือปลา เข็งตายเหยียดชิงนิ่งเอาเอาเอา ดินแห้งแต่เนาะโอ้ปลาเข็งไง ปลาเข็งไงเห็นบ่นี่แม่กบไงแม่นี่แม่นางโขโมอยู่นี่นี่แม่เฮ็ดจังได๋เฮาสิได้นี่แม่โอ้ตัวใหญ่แท้ เรียบร้อย สวัสดีครับไปรุ่นอิสานบ้านดงน้อยครับ พอดีได้เบ็ดพ่อน้อยซอยเดิมโมเบ็ดให้มาสามสิบขั้น มาพอรุ่นล่องใส่ล่องเบิ่งวันนั้นหาเทียมมัน หาเทีย ได้ไปหาใส่เบ็ดน้ำไหหน้าน้ำหนองน้ำหยังไปสั่น ขอบคุณเด้อพ่อน้อยที่ให้เบ็ดมา ใส่ ไปรุ่นตักตองเลย สามขั้นแล้วครับ มี เอฟ ซี อยู่ดอกคนบอกว่า ไปรุ่นเดี๋ยวไปหาใส่เบ็ดให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นเดี๋ยวไป หาใส่เบ็ดใส่ปูใส่ปลายเบิ่งแหน่นะว่าซั่น คือพ่อ แต่เก่าๆคือพ่อตอนมันอยู่บ้านเนาะหาอยู่หากิน ไปรุ่นก็เลยสิเทสเบ็ดไปใส่ เบ็ดก็ยักเรียบร้อยแล้วครับนี่ สายพี่หรือว่าสายหลีด ดวงเบ็ดเบอร์สิบสาม เข้าเงา กันเงา หาเทียมัน ได้ปูได้ปลาได้น้ำไห้น้ำหน้าน้ำหนองไปเสร็จละ ก็ได้ไป หาอยู่หากิน ก็ว่าตักตองเลี้ยวๆก็สิใส่ดวงใส่หยัง จังสิพาพี่พาน้องไปหาใส่เบ็ด แต่ลมล้มตกพุ่นละเนาะ เอาไปรุ่นเดียวข้าวกันเด้อ หลายผู้หลายคนโอ้ยข้อยอยากไปใส่น้ำเด้เป็นว่า ใส่สูตรนี้สูตรนี้วะลางเที่ยก็ว่ามันคักไปเด้อพี่น้องมันบ่ถือ เอาจังเบิ่งกัน ว่ามันสิ สิได้ป่นได้เกี่ยวบ่มื้อแลงพาพี่พาน้องไปใส่อยู่ บ่ใส่แว่นตาบ่ได้พี่น้องสายตาสั้น ตาบ่ดีแล้วเฒ่าซะแล้วแก่ซะลามาแล้ว เอาไว้กันโอ้นกห่วงม่วนพ่อนกเนาะ ใส่ขั้นเด้อพี่น้อง ใส่ขั้นใส่ดวงกัน ดึงไปใจยาวโอนขั้นเม็ดนี้เอาสีละมัก เวลาเอาไปใส่มันยังสนุก กองเนียดเนียดอยู่สิบ่คักปานหยังติ รุ่นนี้กันว่า ซัวขั้นเบ็ดจมนี่โอ้เติมหนึงอยู่เด้อนี่ สายนี่อยากยาวอยู่ดอกตัวก็ยาวไว้ละดีมันสนุกตัก สนุกตักไว้ มันใจเพียวว่ามันนั่นสิได้อยู่ อีกรอบสองรอบมัน สมีเอาปันไดนี่ เขาเหี่ยวดีอยู่ดอก เอา เฮ็ดไว้หลายขั้นแล้วครับ จังน้อยผู้ใดยังสิไปหาจีเดียนจังจะไปใส่น้ำกันเด้อตอนเขาแรง หอดนอนพี่น้อง เรียบร้อยแล้วสามสิบขั้น เอาเงียบปลาหมึก สูตรพ่อน้อยซอยเดิมลองเบิ่ง ตัดอยู่ก็ประมาณ ตอนพ่องามนี่แหละ แต่ละกินแต่ละตอน ประมาณนี้แหละครับ ก็บ่ฮู้บ่เคยลองมึงแต่ลองมึงตั้งหลายปีอยู่ล่ะ บ่แล้ว ลองมึงตั้งหลายปีแล้วมันปีนี้แต่ว่ามาใส่จังซี่ลองเบิ่งว่ามันสิมันบ่เนาะ กับวัยรุ่นเอาอั่น สิล่ะ เอาอั่นเบ็ดโฟมมานำ เบ็ดโฟมมา สามสิบคัน เบ็ดนี่สามสิบคัน ลองเบิ่งว่าไผสิหมานกว่ากันเนาะ ระหว่าง โฟมนั่น สิมันกองสีที่เนาะ โฟมนี่คือสิใส่แต่ขี้เดียน แต่ว่าเบ็ดคันนี่สิใส่ ใส่ปลาหมึก เดี๋ยวไปรุ่นปักหนีข้าวกันใส่เงียเบ็ด เพราะว่า มันสิคำก่อน อย่างกี่ไรห่อได้ยามยกหลอบนี่รุ่นน้ำกันเด้อพี่น้อง ว่าเบิ่งว่ามันสิมันสิกินบ่ มันสิสิมานบ่ซั่นล่ะเนาะ เพราะว่าก็ โดนก็บ่ได้ใส่เบ็ด ถือว่าเป็นที่แรกที่ได้ออกสนาม ออกสนามมันใส่เบ็ดมันนี่ สายหลีดอย่างดีพี่น้องเอ้ยลองเบิ่ง ลมว่อยๆมาแล้วเดี๋ยวเราจะฝนตก เดี๋ยวพรุ่งนี้รุ่นปักเบ็ดก่อนเด้อพี่น้องใส่ใส่เงี้ยข้าวก่อน เรียบร้อยแล้วครับสามสิบขั้น ใส่เงี้ยเรียบร้อย เบ็ดโฟม สามสิบสามสิบโฟมสามสิบดวง รุ่นน้ำกันครับชุดนี้สิใส่เงี้ยขี้เดียนสิโยนปุ่ม แล้วก็ ชุดนี้ ใส่ ลองเบิ่งว่ามันสิจมจักอันบ่เนาะไปเบิ่งน้ำกันครับสิไปใส่พุ่นละบอนพุ่นละโอ้น้ำขึ้นไหลตัวนี้ไหม น้ำขึ้นไหลน้ำขึ้นไหล เดี๋ยวไปรุ่นมาใส่ทางผีก่อน เจ้าเพิ่นสิใส่อัน นั่นต่ำสูงต่ำส่ำใดเด้อัน อันนั้นเงียปลาหมึกนี่ก็ได้ บ่เคยใส่เกียร์ ตะกด หลัง เธอเลยดวงบ่บ่ จมน้ำมุบมุบอยู่ดวงบ่ ฮะ ตกมันหมานนี่เด้อ ใส่สีเหลืองๆลองเบิ่ง เดี๋ยวจะ บึบบึบบึบบ่ ไปใส่ทางผีมึง โอ้ยมาสิเบ็ดอยู่ดอกแต่ว่าก็ ช่วงนี้สิเฮ็ดใส่เบ็ดลองเบิ่ง โอ้ยพี่น้องโอ้ยปากปาก เห็นบ่นี่แม่กบใหญ่ไหมนี่แม่นางโคโม่อยู่นี่ไหม นี่แม่เฮ็ดจังได๋เฮาสิได้นี่แม่ เปิดมันใหญ่แท้ โอ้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  เฮ็ดได้เนาะพี่น้องเอ้ย วานบ่แม่นกบแม่นนี่แม่นางโคโม่อยู่นี่แม่ นี่แม่เห็นบ่นี่ เนี่ยโอ้ยมวยบ่ไงเลยนี่ เดี๋ยววัยรุ่นสิคุบเอา ป้าโถโถโถ มันมาจังไดเนาะกบบ่ได้ออกจากฟาร์มเนาะ แต่แม่นกบธรรมดามันปาดเสียงปลาใหญ่ เสียงปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย วัยรุ่นสิไปดักทางหน้าสิ สิคุบเอาสิได้บ่ โอ้ยบ่ได้ซ้ำ โอ้ย บ่ได้ซ้ำเปียก โอ้ย เสียดายเสียดาย โอ้ฮะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไหมเดี๋ยวขึ้นไหม เปียกหมดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ เสียดาย โทรศัพท์ไปรุ่นเปียกดิ บ่เปียก โอ้ยนี่ก็ โอ้ มาจังได๋ล่ะฮะ นั่นคือมวยย้อยเนาะ อ๋อ สามขั้นแล้วเอาสิเนาะ เดี๋ยวมีรุ่นใส่แล้วกัน ใส่เรียบร้อยแล้ว ถ้าล่อยามรอบครับล่อยาม ล่อยามเบิ่งว่า สิมานบ่รอบก็แรกนี่เนาะ ไปรุ่นเห็นกบอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ นางอยู่ฝากใบแก่ขึ้นไปประมาณนั้นล่ะเดี๋ยวไปรุ่นสิกบอีกลองเบิ่งสิมานบ่ สิได้บ่เที่ยวนี้ เรียบร้อย โอ้ยตกตม ตัวนี้ครับนี่ สุดยอด ได้สุดก็ได้อีหลีครับ ใส่เบ็ดเหลืออยู่ โฟมหนึ่งโอ้สองโฟมสองโฟม นี่เหลืออยู่โฟมหนึ่งอีกโฟมหนึ่งว่างอยู่นี่ เหลืออยู่สองกันครับ เดี๋ยวไปรุ่นกบไว้ก่อน โอ้ หมันตัวหัวปีปะนี่คักๆแท้เด้อห้องมึงงานนี่ มีหลุนน้ำกัน โอ้ตัวใหญ่คักมึงดู ใหญ่พี่น้องใหญ่คักนี่ ตึงๆเลย ตัวเดียวอ้อมกิน เบิดเฮียน ห้าสิบหมันเนาะ เยอะอยู่สองพ่วมแล้วก็ พักจังหน่อย ก็ดีพาพี่พาน้องยามเบิ่งรอบแรก ก่อนที่คำเนาะแต่ว่ายามแรงพอรุ่นบ่มายามเด้อเพิ่นว่าเอ้าพอรุ่นคือพ่อพามายามยามแรงเนี่ย คือวานล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าเดี๋ยว เอาแล้วฝนตกลิ้นแล้วพี่น้อง ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วใส่เรียบร้อยแล้ว มันเมียนสิได้ยามบ่ล่ะนี่ คือปอกแป๊กปอกแป๊กด้วยแท้ ยามบ่ยามยังกี่ไรห้องก็ดึก ผู้บ่ ว่านั่นก็ถือว่าแล้วง่ายแล้วแรงละวันต่อไปเนาะ บ่ง่ายๆสิ เอ้ยมึงดู ตัวใหญ่ๆมันแล้วครับมันแล้ว เอาฝนตกลิ้นจังน้อยก็ กันเมื่อคำห่อจังพยายาม ลุ้นน้ำกันเบิ่งว่ามันสิ ได้โตบ่ ตามเข้าว่าปลาหมึกใส่มันถือปลาคอว่าซั่นพอหน่อยว่า ลองเบิ่ง รอจังหน่อยก่อน จังยำ ไปพี่น้องยามเบ็ดเฮา ซ้ำก่อนคำ ยี่แต่เว้นกำลังท่อแสงกำลังสิคำ กำลังสิรับขอบฟ้าแล้ว โดนนี่ใส่บ่นี่ ไม่ลืมข้าว บ่ได้ใส่ที่มันจั่วกันเนาะ ถือจักตัวบ่ เงียบอยู่ อือ เบ็ดพวกวัยรุ่นอยู่ในแถวนี้ ถ้านี่เป็นไดนี่เงี้ยเงี้ยอยู่ ถือยังบ่นี่ พูดเกี่ยวทาง ซื่อๆอยู่ พี่น้อง ผู้เดียวกันจังสี่แล้วกุ๊กกุ๊กกุ๊กกัว มีหยังบ่ มีหยังบ่นี่ บินไปเนาะ เดี๋ยวไปรุ่นใส่เงียกัน ขี่เดียนเหมือนไปรุ่นเอาปลาหมึกนี่ใส่ อดสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ไล่หูไล่ตาเนี่ยก็อดสาวเบิ่งลุ้นน้ำกันครับเซียนเบ็ด ไปยามมึงอีก วัยรุ่นอยู่ในในสุดเลยมึง อือยังปลาอย่างเนาะแบบนี้เนาะ ก็มาอยู่ในเถอะเนาะ หาใหม่มาท่ากันเด้อบัดนี้ หาใหม่มาท่าเบิ่งก่อน พูนขั้นหนึ่งไปซื้อกัน ขั้นหนึ่งบ่มีอยู่ซื้อนี่ถึง เอาไปทางไหนอีกเนาะบัดนี้ เดี๋ยวครับ ไม่มาเท่ากัน ว่ามันขั้นหนึ่งใส่อยู่หล่อนี่ไหม คือสีติ่งๆอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเขาเดี๋ยวหาใหม่กัน อู้ อู้ โอ้น้ำเลิกน้ำมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาใหม่ไหมกัน เอาใหม่ไหมกันพี่น้อง โอ้มันเริ่มมันเงาแล้ว ตาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ยังบ่เนาะ คือดึงมาลอยๆเลย ลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกัน โอ้ยบ่มีหยังจังแนว มันเอาไปซื้อ บ่ ว่ามันถือปลาค่อยใหญ่ไหม ขึ้นเบ็ดดวงใหญ่โพดปะวะ ปลาหมึกนี่ใส่มัน กุ้ง ก็แม่นมัน มาใส่ยามเบ็ดมันสิเป็นไดเนาะ สิบ่คักโพดติ แต่ว่าคันเอาเบ็ดน้อยๆมาใส่ก็สิถือ ถือนั่นดีอยู่ มีรุ่นว่าถือกันปลาเข็งดีอยู่ อ๋อบ่ต้องใส่อัน โฟมเฟิ่มหอยบ่มัดจังหน่อยนะฮะเดี๋ยวมันไป เกี่ยวๆจังหน่อยกันนะ นี่ฮะ ปลาหมึกไหลอยู่ดอก บ่มันต้องถือไหม ได้คือเงียบมิดซีรีส์แท้เนาะ ทางนี้เป็นไดทาง สุโลซิเลียอยู่ โอ้ย สร้างเป็นแต่ปลาก็ได้ อื่นเศร้าเลยเด้อสิที มีลุ่นน้ำกัน ปลาก็สวบกุบกับกุบกับอยู่แต่ว่าบ่ทันขึ้นฟังพี่น้อง รอลุ่นมื้ออื่นเช้าพุ่นแล้วนี่ ไปไปเบิ่งต่อไปบ่ทันแล้วดอกเหลืออยู่ เจ็ดแปดขั้นอยู่ จากโตพี่น้องเอ้ย สร้างเป็นแท้ ยามอ้อมคลองน่อง มีแต่ดึงกับบินนั่น บ่เห็นถือจักตัว มันแม่นแนวบ่เนาะ เบ็ดโฟมก็สามสิบอัน เบ็ดขั้นก็สามสิบขั้น ปลาหมึกก็ซื้อสามสิบบาท แล้วกบตัวหนึ่ง สร้างเป็นแต่ ลูกสิมันถือตอนเช้าบนบ่เนาะ จะได้ตอนเช้าเด้อพี่น้อง มาย้ำกัน ว่ามาลุ้นนำกันว่ามันสิเป็นไดสิหมานบ่ ฮะ มื้ออื่นพ้อกันอีกตอนเช้าครับ สิหมานบ่หมานจังลุ้นนำกัน ที่ใส่ไว้ นั่นกองกองแกงแกงอยู่นั่นตัวเงี้ยปลาหมึกก็บ่วิ่นง่ายเด้สังเกตเบิ่งแล้ว มันดึงไปเค็งดึงไปอยู่แต่ว่าก็บ่วิ่น สิมีรุ่นปลาคอปลาไหล แต่ว่ามันสิปลาไหลกินบ่บุมันสิกินแต่ปลาคอปลาดุกนั่นบุ เอาจังเบิ่งกันครับตอนเช้าเด้อมื้ออื่นพ้อกัน อ๋อตอนเช้า ยามเบ็ดนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานเช้านี้มื้อนี้ ก็ดียามหลังแรกแหกหมานเฮานี่ล่ะลองเบิ่งว่ามันสิคือบ่สิถือตึกโตบ่ ยามกันเด้อพี่น้องแฟนครับสุหมองสุบ่แล้วครับ ลองเบิ่งว่ามันสิเบ็ดกงจะขั้นบ่ จมน้ำจมทายจะขั้นบ่ พอดีก็เพียงผู้ใหญ่บ้านเว้าแล้วครับพี่น้องเอ้ยตอน เช้าๆหลังแรกแหกหมานเฮา สมามิดซีรีเถอะ เนี่ยมิดซีรีเลย โอ้สิ บ่กินบ่บ่มักปลาหมึกบ่หึ ปลานี่ก็ได้ เนี่ยเงี้ยบัดย่างอยู่นี่แหม โอ้ โอ้ยพวกนี้พี่น้องเอ้ย เงี้ยก็ยังย่างอยู่ สร้างเป็นเถอะ ให้พี่รุ่น เกาะเบ็ดก่อนเบ็ดโฟมก็มีซีรีอยู่พี่น้อง รอแล้วเบ็ดโฟมห้อง อ๋อถือปลาเข็งตายเหยียดชิงนิ่ง พี่น้อง โอ้ คักแล้ว เอาไปรุ่นใส่ถุงกันเด้อ อย่าเม็ดนำกันเด้อครับ เอฟ ซี สุหมองสุวาแล้วครับตอนเช้าๆนี่มื้อนี้บรรยากาศถือว่าครึมๆอยู่ อัน คือยัง เข้าทางหนึ่งคือฝนสิตกเข้าเข้าทางหนึ่งทางสีแดด เอาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ขั้นใดถือไฟรุ่นยังสิพาพี่พาน้องเบิ่ง เพราะว่าคือต้องใส่สิว่ายุ่งไหล ยุ่งไล่ไหล ผู้ใหญ่บ้านกำลังประกาศพอดี โอ้ยเบ็ดไฟรุ่นเบ็ดโฟมอยู่ในในพี่น้อง กำลังสิหาแนวมา เฮ็ดแนวมาเกาะ โอ้เห็นบ่ขาวๆนี่ เบ็ดขั้นมาถึงถือจ้าตัวเลยบ่ท่านได้พาพี่พาน้องเบิ่ง พูดเห็นบ่พุ่น ในในขาวๆ เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศเกี่ยวกับการเลือกตั้งอบตครับพี่น้อง เอาลุ้นนำกัน ว่าสิแม่นปลาหยัง มันคือเอาเข้าไปในแท้เนาะ พี่เราอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยอดสาเบิ่งเอาเด้อ อดสาเบิ่งเอาลุ้นนำกันครับ ว่าสิมันบ่มัน วัยรุ่นเตรียมไม้ไว้แล้วนี่ น้ำมันเลิก ลงเข้าไปในบ่ได้ ตุกตุกตักตักบ่ เอ้าติงอยู่ตัว ที่ติงติงอยู่ตัวมันติงเนี่ย ยังบ่ ยังบ่ยังบ่ยังบ่โอ้ยคือสีบอนๆอยู่ไปๆนั่น ไม่นี่ยัง ไม่นี่ยัง ติงอยู่ ติงอยู่ติงอยู่พี่น้อง ติงอยู่ติงอยู่แต่ว่าสิเป็นปลาเข็งบ่ ใช่ล่ะอืมโอ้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  มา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  เอาเอาเอา ดินแห้งแต่เนาะโอ้ปลาเข็งไง ปลาเข็งไง พี่น้อง ว่าสิเป็นปลาควาปลาดุก เอาหนึ่งตัวหนึ่งเตี้ยม หนึ่งตัวหนึ่งเตี้ยมเลยพี่น้อง ถือว่า โอ้หมุนติ้วเร็วเร็วเร็ว เอา งามงาม ท่านถือจ้าตัว มันสิขาดทุนปลาหมึกแล้วเนาะ อัน สามสิบบาทนู่นท่านได้พ่อยังพ่อโตอยู่ สร้างเป็นแท้ ไปมาเบ็ดโฟมมันน้ำหนาตัวนี้ ยามเบิงยามเบิง เยอะอีกหลายขั้นนี้หรอกครับ มีหยังบ่นี่ เป็นช่วงสีดึงๆอยู่ โอ้ โอ้ยมีหยังถือแค่ตัว อันนี้เด้ ปลาหมึกก็ยังยังอยู่คือเก่าโอ้ย สร้างเป็นแท้ ปลากระบอนไหลเด้เงินบ่มักปลาหมึกบ่ เดี๋ยวไปรุ่นกอเบ็ดกันเด้อ ขั้นนี้เกี่ยวผมอุ่มเลยพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกพร้อมงามนะครับนี่ ตายเหยียดจริงนิ่ง ปลาคองได้ว่าถือเนาะ ไปว่า ไปเอามามันเลยสู่เบ็ดโฟมบ่ได้ตัวนี้ เบ็ดโฟมยังว่าทำแต้มกลัวอยู่ เบ็ดโฟมทำแต้มกลัว แต่ว่า แต่ว่าเบ็ดขั้นนี่ รู้สึกว่าสิขาดทุนแล้วเนาะ มันสิได้ใส่เงี้ยเขียดบ่เพราะว่าอยู่นี่พี่น้อง ของเที่ย ปลาดุกพร้อมงามนี่ ว่าสิถือปลาคอใหญ่โต เกี่ยวดุมอุ่มหรือว่า ขั้นเบ็ดเนียดเนียดเนียดอยู่กับว่าเห็นจักขั้นจักโตว่าท่านเบิดเยอะเด้อพี่น้องเอ้ยว่าท่านเบิด พูดเหลืออยู่ฟังทางพุ่น ก็ถือว่า ได้มาเรื่อยแล้วตัวถือปลาเข็งไปรุ่นก็บ่ได้ ถ่ายเบิ่ง นี่อยู่สามตัว สามตัว สามตัวอยู่ ไป เบิ่งกันยาวๆครับตอนเช้า ไปตอนมาตีเบ็ดปลาคอหรอเบ็ดปลาคอดีครับ บ่อนยุบยับยุบยับอยู่เด้มันสวบอยู่แต่ว่าบ่ท่านเห็นถือเบ็ดจักตัวนี่ โอ้ย อันเบ็ดปลาหมึก เบ็ดขั้นบ่ถือจ้าตัวพี่น้องเอ้ย สร้างเป็น สามสิบบาทบ่ได้หยังพ่อโต เฮ้ย มันสิมักเงียแนวใดเนาะปลานี่เนาะ หาเขียดหากบหน่อยมาใส่บ่ เฮ็ดเงี้ยเอา เอาเอา ปลาหยังปลาเข็ง ใช่ป่ะ เอา ถึงนั้นถือตัวตายถึงนั้น หมูตัวตายก็มี ตัวตายเป็นรุ่นกับบ่อน ได้เฮ็ดให้ เปิดให้พี่ แม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำ ตัวพวกงามตัวเป็นก็สองตัวหรอ ตึงเงืดถึงแต่ว่า ปลาคอบ่กินปลาหมึกนี่ดอก ยังได้เป็นจังซั่น พูนเหลืออีกอยู่โฟมเหลืออยู่ประมาณสามสี่อันเหลือเพียงรุ่น ยามจะฆ่ากันพี่น้อง สรุปแล้วอันเบ็ดอันขั้นบ่ถือจักตัว อัน สิได้ต้องหาเงียกบเงียเขียดมาใส่เบิ่งบ่เพราะว่า ถือแต่เงียขี้เดียน ธรรมดามันเป็นแต่ตึกตึกตักตักอยู่เด้ เปิดซะมาเงียบแท้สนุก โอ้ปลาบอนหลายตัวนี่แม่ เสาร์นี้ก็ได้อยู่ แปดตัวครับนี่ ปลาเข็ง เจ็ดหนึ่งสองสามเจ็ดตัวครับ ปลาดุกตัวหนึ่ง ก็ถือว่าพ่อดีอยู่ดีกินอยู่ครับพ่อแล้วง่ายอยู่ ขอบคุณเด้อแฟนครับสมองสุบัติแหละครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เสาร์นี้มื้อนี้ก็ถือว่าได้แปดตัวแต่ว่าเบ็ดขั้นมาได้จักตัว ขาดทุนยับ พอลงทุนปลาหมึกไปสามสิบบาทครับบ่ได้จักตัว ได้ได้เป็นเบ็ดโฟม เอาขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนครับเสาร์นี้มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ